แบบไหนที่เรียกว่าพัฒนาการด้านภาษาของลูกเราช้า หรือว่าเรียกว่าลูกพูดช้านั่นเองค่ะ ให้คุณแม่สังเกตพัฒนาการด้านภาษาของลูกนะคะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ ซึ่งใน 1-2 เดือนแรกเกิดเนี่ยเขาก็จะมีอ้อแอนะคะ ตามเสียงที่เราพูดด้วยหรือเสียงที่เราเรียกหาก็จะมีอ้อแอ ถึงแม้จะสื่อสารเป็นคำพูดไม่ได้ ถ้าเด็กอายุประมาณ 1 ขวบแล้วนะคะ เขาก็จะพูดได้ 1 คำที่มีความหมายนะคะ 1 คำที่มีความหมาย เด็กบางคนนะคะ 9 เดือน 10 เดือนเนี่ยก็สามารถพูด 1 คำที่มีความหมายได้ เช่นแม่ ปา ป๊านะคะมัมมัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมีความหมายที่เขาสามารถสื่อสารกับเราได้ แต่ถ้า 2 ขวบแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถสื่อสาร 2 คำที่มีความหมายติดกันได้ เช่นกินข้าวอาบน้ำของเล่นนะคะ ตุ๊กตาอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะสื่อสารได้ค่อนข้างดีใน 2 ขวบ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตนะคะ ว่าเขาสื่อสารได้ไหม2 ปีทำตามคำสั่งได้ไหมให้ทำนู่นทำนี่ได้ไหม ถ้าเขาทำไม่ได้ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราสื่อสาร แสดงว่าลูกของเราเนี่ยอาจจะมีพัฒนาการด้านภาษาที่ช้า แต่คุณแม่ก็ไม่ต้องรอให้ลูกถึงอายุ 2 ปีแล้วค่อยไปหาหมอนะคะ สังเกตว่าลูก 1 ปีนะคะพูด 1 คำที่มีความหมายไม่ได้ สื่อสารไม่เข้าใจนะคะ เรียกไม่หันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ควรที่จะให้ลูกเนี่ยปรึกษาคุณหมอเลย หรือคุณแม่นะคะพาลูกไปฉีดวัคซีน 9 เดือนนะคะช่วง 1 ปีเนี่ยก็สามารถให้คุณหมอพยาบาลเนี่ยตรวจดูพัฒนาการด้านภาษาของลูกได้เลยว่าเอ๊ะสงสัยว่าลูกของเรามีพัฒนาการด้านภาษาช้าไหมจะพูดช้าไหมเราสามารถตรวจได้เป็นระยะระยะตามช่วงของการรับวัคซีนได้เลยค่ะ